พี
กูเห็นละ
อันนี้คือรู rotate เหรอ
มี
นี่ตัวนะพี่แจ็ค
อะไรไม่รู้
Your location has been compromised.
ในตัวแล้วหนึ่งคนนะ
เจ็บ
เดี๋ยวนะ
เหลือเหลือเหลือครั้งหนึงกดได้กดได้แล้วระยะซ้ายเลยนะกดกดระยะซ้ายเลยนะ
อารุณีบู
Planting ฮัลโหล Planting ฮัลโหล
มีอารุณีอยู่นะครับ
บูบู
Is online and active. Four last stop standing.
อารุณีบูนั่นแหละล่าสุด
มีโดน
แต่ครับเดี๋ยวเราผม
เคียนาย
ใช่ใช่
สวยพี่แจ็ค
What is bro?
เคียนายยังอยู่นะสวยไอ้จับบนหัว
ทวิตนะโอ้โห
อยู่ไม่รู้มันโดนกลับไหม
มีสองตัวมีสองตัวมีสองตัวมีแอดด้วยแอดตายยังอ่ะ
เฮ้ย
บันไดบันไดบันได
ขาขาขาหลังโต๊ะหลังโต๊ะหลังโต๊ะตายยังอ่ะหลังโต๊ะใช่ใช่ตรงนั้นแหละสวย
สวย
Op four eliminated. Mission successful.
ครับตีกอล์ฟดีกว่า
ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปไม่ไม่อะไรชิวเฮ้ยเขียวแฟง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 
เขียวฝั่งไหน
เขียวไงคิดนั่นแหละเออซ้ายเออสวยข้างล่างตัวหนึ่งสวยเอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายทางที่แอดมานั่นแหละพี่เจนครับพี่
สวยครับ
จะเขียนไปนะว่ากูจะทำคลิปอะไรก็
เสือกอ่ะพี่พี่
โอ้
Four last stop standing.
ครับ
เฮ้ย
มาแล้วนะ
พี่อ่ะอยู่บันไดบันได
ลงคลิปนี้จะอะไรวะไอ้เหี้ยจะทำคลิปอะไรก็เรื่องของกู
หน้าประตู warehouse
กลับมา
โดดลงมาแล้วนะ
เออ
มันโดดลงมาแล้วนะ
มันมัน มันจะโดดเข้าอ่ะ
ไม่มีกล้องอยู่เดี๋ยวถ้าถ้าเข้าฝั่ง warehouse เดี๋ยวผมดูให้น่าจะเข้าฝั่งพี่อ่ะสวย
ครับ
warehouse warehouse
ด็อกด็อกคิวได้นะ
ระวังหลังนะ
connector connector
อุ้ยมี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 
เฮ้ยอ๋อนี่เพื่อนไอ้สัส สวยพี่แจ็คมีอีกสวยพี่แจ็ค
Op four remaining.
เมนเด็ด
อุ้ย
ไม่ตายวะ ตายแล้วโซเฟีย
มีตัวข้างนอกพี่
ตาย
มีตัวอยู่ล็อบบี้
Op four last
มาบี้ตัวท้ายปะ
โอ้โลมากฮิบานะพี่ ข้อเดียวข้อเดียว สวยครับ
Op four last stop standing.
Fifteen seconds. Ten seconds left. Five seconds to go. Friendlies victorious.
เอาลูกกูเหมาหมด
ล่าสุดนะ หนูไปดูบันไดนี้ฮะ
อีที่วันแท็บดิ ขวาดิ ขวา ทีไฟ
Op four eliminated.
วิ
Mission successful.
อ๋อจัวถูกใจ report แป๊บ
เออเกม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 
วางแล้ววางแล้ว ตีกันไปตีกันไปสองคนนั้นนะตีกันไป เออตีกันไปนั่นแหละ
Online and active.
เออตีกันไป
Op four eliminated.
จะได้กันไหมเนี่ยโอ้ยยิงอย่างนั้นคงจะได้ ก็ว่าอยู่ทำไมนั่นจังอีกแล้วต่อหน้าต่อตากำลังดูกล้องอยู่เรายิงหลังอาตมีดังแปะ
Operator standing.
อย่างฮาเลย
Has been compromised. Op four eliminated. Mission successful.
What? โอ้มันแทบไม่ได้คุมปืนเลย พออยู่เอ่อกาลาดมาแล้ว โอเคแตก
พี่แจ็คโยนเกม พูดแค่นั้นแหละว่าพี่แจ็คโยนเกม
โอ้ยอีกแล้ว
พี่แจ็คโยนเกม จบจบครับ ไม่ต้องถามว่าแพ้เพราะใครก็แพ้เพราะว่าพี่แจ็คโยนเกมแค่นั้นแหละ
ไม่
ทำไมอะอะไรอะ
ไม่ไม่ไม่มีสิทธิ์เถียงบอกเลยเมื่อกี้ไม่มีสิทธิ์เถียง
ช็อตแย่เหรอ
Defuser has been
โอ้โหจะชนะอยู่แล้วขอแค่คลิกขวาเท่านั้นแหละ
เมื่อกี้แหลกเฉยๆแหลกเฉยๆแหลกเฉย
โอ้ยแหลกโอ้แหลกอืม
แหลกว่างอยู่ตอนนี้ ยังว่างอยู่
พี่ดูยาวๆเลยนะผมผมจะ
ยังว่างอยู่ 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 ไม่ว่างแล้วใครอีกมาแล้วใครอีกมาแล้วปิงห้าปิงห้าสวยพี่ เจ็บเจ็บเจ็บล้ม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 ชักชักมีลุก
ล้ม
อีกตัวหนึ่งลุกแล้ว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 โอเคเคลียร์สวย
ตายตาย
หนูยืนดูอยู่หนูไม่ได้ดูกล้องแล้วนะ
โอเคครับ
โอเค
ฟ้าไม่นะ
อยู่แคสอยู่แคสโดดเข้าไปดิโดดเข้าไปดิ
ไม่
โดดเข้าไปดิได้จริงอ่ะ
ได้ได้
เออเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ไม่มีของอยู่ในห้องแคสตัวหนึ่งแคสตัวหนึ่งแคสแคส เรียบร้อย
ไม่ตาย
แคสตัวหนึ่ง แคสสองตัวแล้วตอนเนี้ย ขวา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 
เล็
Four last op.
โลนะอีล่า
เล็
พี่แจ็ควันนี้กินข้าวมายัง
สวยพี่
Four neutralized.
อีล่าโล
ยังไม่ทันถามเลย รีบเกิน
ช็อตแต่ละช็อตพี่นี่แบบว่า <laughs> อีกแล้วนะ โดนแปดโอ้ขาวจะถูกใจเลยกู
เอ้ยโอ้โห easy เรียบร้อย
Standing.
ปืนพกตัวสุดท้ายอ่ะ
โอ้ยไม่ตาย
เอ้ยไม่ต้องโยนก็ได้นะ ไม่ต้องโยนแล้วพี่แจ็ค เอ้ยมาแพนดิมาแพนดิมาแพนดิ
เล่นเหลือเจ็ดสิบตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเธอไหม
Cover the defuser.
เอาละ
Down to one friendly.
ดูดิมันแถบได้ไหม
เตรียมผมผมเตรียมตัวแล้วพี่แจ็คผมเตรียมตัวแล้ว ผมเตรียมตัวแล้ว
เบียดบอลแบงได้นะตรงนั้นเป็นไม้อ่ะ วิ่งกลับมาแล้ว อุ้ยวิ่งไปแล้ว กลับมาแล้วไปแล้ว ไอ้เหี้ย
Op four neutralized. Successful.
เหี้ยปวดหัวว่ะ
แต่ละช็อตพี่นี่คือแบบโอ๊ย
ผมปวดหัวว่ะพี่